สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำท่าดิบของเพลงมะนาวไม่มีน้ำในจังหวะออฟบิทนะคะ ขอขอบคุณท่าสวยๆจากอาจารย์นิรันดร์ด้วยค่ะ ค่ะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ท่าเตรียมค่ะ แยกเท้าขวาออกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะยกเท้าซ้ายขึ้นค่ะ เราจะไขว้ไปทางด้านซ้ายนะคะ โดยจะนับ1ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ แล้วก็ไปด้านขวาค่ะ เหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ 8ที่1 8ที่2นะคะ ต่อไป8ที่3ค่ะ เท้าขวาก้าวไปด้านหน้าเลยนะคะ 1 2ค่ะ ไขว้ไปนะคะ 3 4 5 6 7 8นะคะ 8เราก็จะสะบัดขวานะคะ ค่ะสะบัดบ๊อบขวาเลยนะคะ อย่างนี้นะคะเอาเริ่มใหม่ค่ะ8ที่1 8ที่2 8ที่3นะคะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ ต่อไป8ที่4นะคะ วางเท้าซ้ายไปนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ เริ่มใหม่ค่ะ เตรียม 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ ต่อไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ แล้วเอาเท้าซ้ายวางด้านหลังนะคะ1 2 3แล้วเตะไปนะคะ4 5 6 7 8ตอนนี้เป็นเข่านะคะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะเอาเริ่มใหม่ค่ะ เอาช้าๆนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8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  นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มทำด้านนี้ให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ ค่ะ แล้วมันจะมีหมวกประกอบด้วยนะคะค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ เตรียม 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 จับหมวกเลยนะคะ 1 2 3 4 เอาจับด้านเดียวนะคะ เอาหมวกออกนะคะ 5 6 7 8 เอาหมวกไว้ที่หน้าอกนะคะ 8 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ใส่หมวกเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ แล้วเราก็จะทำด้านนี้ต่อไปเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เราจะทำให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะคะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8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  เริ่มใหม่เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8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  นะคะแล้วเราจะเริ่มด้านนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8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  นะคะ เราก็ทำด้านนี้ต่อไปนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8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  นะคะแล้วเราก็เริ่มทำด้านนี้ต่อนะคะ ค่ะบางคนอาจจะนับ ต่างจากนี้นะคะ แต่ถ้าจะเหมือนกันบางคนอาจจะนับ1ตรงที่ว่าเรายกเลยนะคะ1แล้วก็2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็ได้นะคะแล้วแต่เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่าสวยๆจากอาจารย์นิรันดร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ